สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซี ดวงคนวันศุกร์ประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะคำพยากรณ์ต่อจากนี้นะคะ เป็นสถานการณ์เหตุการณ์โดยภาพรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภสุขภาพความรักนะคะ ของชาววันศุกร์ประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้ารับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัว ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ได้อิทธิพลของไพ่อัศวินถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดี มีน้ำใจนะคะ ชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือมักจะเป็นที่ปรึกษานะคะ ให้กับคนรอบข้างนะคะ มีน้ำใจกับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวนะคะ รวมถึงชาววันศุกร์เนี่ยบางคนก็เรียกว่าเป็นศิลานีที่ดีนะคะ ให้กับเพื่อนนะคะ ให้กับคนรอบข้างเลยทีเดียว แต่พอปัญหาของตัวเองมักจะมีความอ่อนไหวมีความสับสน เกิดความลังเล เกิดความไม่มั่นใจไม่แน่ใจเข้ามานะคะ และดวงชาววันศุกร์นะบางครั้งนะคะ เรียกว่าพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างได้ยากนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหรือตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับบุคคลอื่นนะคะ ชาววันศุกร์เป็นคนที่เจ็บแล้วไม่ค่อยจะจำนะคะ มักจะเจ็บกับเรื่องราวเดิมๆนะคะ ปัญหาเดิมๆนะคะ เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกนั่นเองนะคะ และดูเหมือนอดีตที่ผ่านมาชาววันศุกร์นะคะ คุณอาจจะเจ็บหนักนะคะ กับคนใกล้ชิด กับคนที่ไว้ใจ กับคนใกล้ตัวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนนะคะนะ หรือว่า กับ ญาติพี่น้องนะคะ คนรอบข้างนั่นเองนะคะทำให้ชาววันศุกร์ในเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างจะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ หรือโฟกัสกับตัวเองนะคะ คุณให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับ คนที่เคยช่วยเหลือคุณนะคะ คนที่เคยมีน้ำใจกับคุณ หรือว่าคุณให้ความสำคัญกับครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะเก็บตัวในเดือนนี้นะ ชาววันศุกร์เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวอยู่กับตัวเองนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังคิดทบทวนเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะคิดแล้วรู้สึกท้อ รู้สึกหดหู่ใจว่าเอ๊ะที่ผ่านมาก็ทำดีมาตลอดนะคะ แต่ทำไมทำดีนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าทำคุณคนไม่ขึ้นไม่มีใครเห็นนะคะ อย่าลืมนะคะทำดีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีใครเห็นนะ เทวดาเห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดินเห็นนะคะ ฟ้าดินเป็นพยานในสิ่งที่คุณทำนะคะ ให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีนะคะ ให้เชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีนะคะ คนเราทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะคะ เมื่อถึงเวลากรรมดีนะคะ ก็จะเรียกว่าขึ้นมาหนุนนำดวงของคุณนั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าในเดือนนี้ชาววันศุกร์นะคะ คุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจนะคะ จากใครบางคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นนะคะ กล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้มาเผชิญกับชีวิตกับเรื่องราวกับปัญหาสิ่งต่างๆหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาววันศุกร์นะเขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตรมนะคะข้างในนี่ราชินีพระจันทร์มีความทุกข์เยอะแยะมากมายมีความอึดอัดใจบางคนนี่น้ำตาตกในนะพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะมันมีความอึดอัดมันมีความอัดอั้นกดดันอยู่นั่นเองนะคะแล้วด้วยความมีน้ำใจของชาววันศุกร์หรือเป็น ความที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะอัธยาศัยดีของชาววันศุกร์ทำให้บางครั้งไม่กล้าที่จะปฏิเสธใครกลัวคนนั้นจะเสียใจกลัวคนนี้จะเสียใจแต่ลืมนะคะเป็นห่วงความรู้สึกของตัวเองว่าเดี๋ยวตัวเองจะต้องเจ็บจะต้องเสียใจนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าชาววันศุกร์เนี่ยมักจะถูกเบียดเบียนถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว The Emperor นะคะการงานในเดือนนี้นะหมอฟ้ามองว่าชาววันศุกร์คุณค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานหรือถ้ามีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะเพราะอะไร Tower บางคนนะคะอาจจะในองค์กรในหน่วยงานปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงานสิ่งต่างๆนะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายก็ได้นะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันหรือซ่อมแซมต่อเติมบ้านก็ได้นะคะต่อเติมธุรกิจกิจการร้านค้าบางคนเนี่ยนะคะมี Tower มาด้วยเนาะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมเกิดการติดขัดหยุดชะงักล่าช้าหรืออาจจะมีงานบางอย่างที่เข้ามาแบบกระทันหันทำให้คุณต้อง มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะเรียกว่า อาจจะสร้างความกดดันนะคะให้กับชาววันศุกร์อยู่บ้างนั่นเองนะคะแต่อย่าเพิ่งกังวลกับการเปลี่ยนแปลงนะ Tower เนี่ยนะคะบางคนนะคะเปลี่ยนงานย้ายงานได้นะหรือบางคนนี่เรียกว่าอาจจะมีคำสั่งแบบสายฟ้าแลบลงมานะคะในเรื่องของคำว่าการโยกย้ายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าให้คุณมองว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันมักจะส่งผลนะคะหรือว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลาก็แล้วกันนะคะมันจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะนะกับการที่เฮ้ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาอีกนะคะและชาววันศุกร์นะหมอฟ้ามองว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วล่ะนะคะคุณไม่ได้คาดหวังว่าอันนู้นต้องดีอันนี้ต้องได้อันนั้นต้องเป็นของคุณนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความคาดหวังค่อนข้างจะมากแล้วคุณก็มักจะผิดหวังกับสิ่งที่ คุณคาดหวังเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเตรียมพร้อมตั้งรับนะคะ กับความคาดหวังสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวคุณได้กำลังใจที่ดีจากคนรักนะจากครอบครัวนะคะจากเพื่อนจากมิตรนะคะยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณนะคะ เป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ เรียกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวหรือไม่ได้อ้างว้างเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่ายังมีกำลังใจดีๆนะคะที่มีอยู่ตำแหน่งการงานเนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าอะไร10ถ้วยเห็นไหม 10ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่านะคะขอให้คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะทำหน้าที่ทำงานทำหน้าที่ทำสิ่งที่คุณรับผิดชอบเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะคุณจะประสบผลสำเร็จคุณจะได้รับการยอมรับนะคะจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากนะคะหรือคุณจะได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาก็ได้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ6ไม้เท้ากับ The Emperor เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะการเรียนการสอบการบรรจุงานนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเรียกว่ามีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมานะคะคุณทำงานหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะชาววันศุกร์ เรียกว่าไม่สูญเปล่านะคะสิ่งเหล่านั้นมันจะมาส่งผลกับคุณในเดือนนี้นะคะแต่เหมือนที่บอกชาววันศุกร์เห็นไหม10ไม้เท้าไม่ต้องคาดหวังว่าจะพึ่งพาใครนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหรือตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับคนรอบข้างและ10ไม้เท้าเนี่ยยังอยู่กับคำว่าแบกรับภาระปัญหานะคะงานหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ด้วยนะ10ไม้เท้าเนี่ยนะคะบางคน10ไม้เท้านะคะในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณนะคะอยู่กับตัวเองแล้วคุณก็พยายามที่จะเคลียร์งานจัดการงานนะคะจัดการตัวเองนะคะนะพยายามที่จะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรียกว่าจะจัดการให้มันจบให้มันเสร็จสิ้นนะคะในเดือนนี้ถ้าคุณมีความตั้งใจนะคุณทำได้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแต่ก็อย่าท้อแท้นะคะก็แล้วกันเพราะมีไพ่ชุดใหญ่ถึง4ใบนะ1 2 3 และ4นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะมันมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามามีเรื่องราวมีสิ่งต่างๆให้คุณต้องแก้ไขให้คุณต้องจัดการอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจคุณฮึกเหิมนะคะใจคุณไม่อ่อนแอนะคะนะคุณมีโอกาสที่จะทำได้แล้วคุณก็จะทำทุกอย่างมันออกมาได้ดีด้วยนะคะขอให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะในตัวเองมีความศรัทธาในตัวเองนะคะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะชาววันศุกร์นะคะก็เรียกว่าการเงินเนี่ยหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนะคะหรือหมดไปกับการต่อเติมซ่อมแซมนะคะบ้านที่อยู่ก็ได้ด้วยนะคะหนี้สินภาระก็เยอะนะชาววันศุกร์10ไม้เท้าเห็นไหมแต่ถามว่าในเดือนนี้คุณเคลียร์ในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระได้ไหมคุณเคลียร์ในเรื่องของหนี้สินภาระได้นะคะแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะอาจจะเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ เรียกว่าค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระนะคะนะเพราะ10ไม้เท้านี้ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันบางคนทำงานคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวนะคะหรือบางคนมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะเป็นลูกคนโตนะคะเป็นผู้นำครอบครัวก็เลยทำให้อยู่ใน เรียกว่าสถานการณ์ที่อึดอัดนะคะบางอย่างนี่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะการเงินนี่ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงนะคะ ถามว่ามีคนอุปถัมภ์ไหมในเรื่องของการเงินมีนะ พวกราชินีพระจันทร์ The Emperor 1ถ้วยมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ จากเพื่อนจากกัลยาณมิตร แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะอะไรเพราะมันมีค่าใช้จ่ายนะคะ มันมีหนี้สินสิ่งต่างๆนะคะ ที่ค่อนข้างจะหนักนะคะ เหมือนที่หมอฟ้าบอกค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะ เรียกว่ากดดันคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำว่าหนี้สินเนี่ยค่อยๆจัดการค่อยๆเคลียร์ค่อยๆสะสางไปนะคะ แล้วก็หันมานะคะ ดูในเรื่องของระบบนะคะ ในเรื่องของการเงินว่ามันรั่วไหลไปทางไหนนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่าย ดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าเงินคุณเนี่ยรั่วไหลไปทางไหนนะคะ มันก็จะทำให้คุณนะคะ เรียกว่าอุดรอยรั่วนะคะ ได้ถูกที่นะคะ แต่คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามแต่นะ ในเดือนนี้มันมีราชินีพระจันทร์ เพราะฉะนั้นนะคะ ราชินีพระจันทร์ Tower นะคะ7ดาบ อาจจะเรียกว่าการเงินของคุณหมดไปกับการทำศัลยกรรมก็ได้นะ เสริมความงามฉีดโบท็อกซ์นะคะ ฉีดฟิลเลอร์นะคะบางคนทำสีผิวนะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกการดูดสิวนะคะนะทำหน้าอะไรแบบนี้ลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยให้กับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ มันเป็นการเสริมโง่เฮงให้กับตัวเอง มันเป็นการที่ทำให้ชาววันศุกร์แสดงถึง เรียกว่าดูแลตัวเองรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่การเงินก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกัน ถ้าเป็นคุณผู้ชาย การเงินในเดือนนี้อาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยก็ได้ด้วยนะคะ คนอุปถัมภ์มีนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินก็ถ้าใครที่คาดหวังในเรื่องของคำว่าโชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภมีนะ Judgment จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคล ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ จะให้โชคสำหรับชาววันศุกร์หรือให้ขอพรนะคะกับองค์พระศิวะนะคะไพ่ The Emperor เนี่ยขอพรกับองค์พระศิวะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ขอพรกับ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือชาววันศุกร์ในเดือนนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะ ถือศีลกินเจนะคะ ถือศีล5ก็ได้เนาะกินเจก็ได้นะคะ เรียกว่าจะส่งผลดีให้กับชาววันศุกร์ด้วยนะคะ อาจจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักที่ผ่านมาดูเหมือนชาววันศุกร์จะมีปัญหากันนะสำหรับคู่ที่มีปัญหากันหึงหวงระแวงไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ หรือจะเป็นปัญหาอะไรของคุณก็แล้วแต่ในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่ามันจะมีในเรื่องของการไกล่เกลี่ยการพูดคุยนะคะ การได้กลับมาพูดคุยนะคะ กันใหม่ การได้กลับมาปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกันใหม่ มันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักด้วยนะ มันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่บางครั้งก็ต้องมีในเรื่องของคำว่าการลดทิฐิด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณหรือว่าจากเป็นเขานะคะ แต่หมอฟ้าเชื่อว่าทิฐิมันลดลงแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณหรือจากเขานะคะ เพราะมันเป็นถ้วยที่หันหน้าเข้าหากัน เพราะฉะนั้นมันมีในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจ การยอมรับการรับฟังซึ่งกันและกันนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมจากที่ผ่านมาต่างคนต่างก็มีทิฐินะคะ ต่างคนต่างก็คิดว่าเฮ้ยฉันถูกเธอถูกนะคะ ไม่ง้อกันนะคะ ไม่ได้แสดงความห่วงใยกันเลย ในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าถ้าในด้านความรักนะคุณจะหันมาแสดงความห่วงใยความรักต่อกันมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่า The Emperor นะ มันเป็นไพ่ของคนที่บางทีรักใครยากเหมือนกัน หรือบางทีชอบได้แค่มองแต่ไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบ ไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดไปคุยนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะถ้าในเดือนนี้ถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามานะ มีคนที่เขาแอบชอบ แอบมอง แอบส่องนะคะ ไม่ว่าจะแอบส่องไลน์แอบส่องเฟซแอบส่องอินสตาแกรมของคุณอยู่เป็นคนใกล้นะ ไม่ใช่คนไกลนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกับคุณก็ได้ เป็นเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนในสถาบันเดียวกับคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะเคยคุ้นเคย เคยพูด เคยคุย หรือว่าเคยเข้ามาอารมณ์ประมาณจีบๆคุยๆกับคุณ แต่คุณอาจจะไม่เคยสนใจเขานะคะ ไม่เคยใส่ใจเขานะคะทำให้ไม่เคยที่จะมองเห็นนะ แต่ในเดือนนี้นะคะ หมอฟ้ามองว่าคนคนนี้เขาจะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขาจะเข้ามาตีสนิทกับคุณนะคะ ในเชิงเพื่อนนะคะนะ หรือว่าอาจจะเข้ามาในแนวที่ปรึกษาก็ได้นะคะ ลองดูนะ เป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกล อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังอกหักในเรื่องของความรักมา เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะว่าคนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ยนะคะเขาเลิกกับ ครอบครัวเขานะคะ หรือว่าเขาโสดสนิทหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วย เพราะบางทีก็โสดไม่ค่อยสนิทนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรียกว่าจะมีคนเข้ามาคุยๆพอให้รู้สึกว่าเอ้ยกระชุ่มกระชวย พอให้รู้สึกแฮปปี้นะคะ แต่คุยๆไปแล้วจะถูกใจหรือจะไปต่อกันหรือเปล่า อันนี้ก็เรียกว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ส่วนคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หมอฟ้ามองว่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้น มันมีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์กันมากขึ้น หรือบางคู่มันมีโอกาสที่จะลงเอยกันด้วยนะ เพราะเป็นไพ่ถ้วย10ถ้วยนะคะ บ่งบอกในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การสร้างครอบครัวนะคะ ด้วยกัน การสร้างอนาคตที่ดีไปพร้อมๆกัน หรือถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ด้วยนะ เพราะไพ่1ถ้วยเนี่ย10ถ้วยมันเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์ ราชินีพระจันทร์คลื่นไส้อาเจียนนะคะ มันเป็นอาการของวิงเวียนศีรษะ มันเป็นอาการของคนแพ้ท้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่เนาะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ โสดเลยเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนคุย แต่ถ้าเป็นคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เรียกว่าจะมีสถานะที่ชัดเจน หรือมีโอกาสที่จะ มองเห็นนะคะ อนาคตความรักที่มันชัดเจนขึ้น มีโอกาสที่จะได้ ตัดสินใจตกลงหรือว่าแต่งงานกันก็ได้นะคะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้นะคะ ส่วนสุขภาพนะชาววันศุกร์นะคะชาววันศุกร์สุขภาพเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำภายในร่างกายน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะเป็นฝีเป็นสิวนะคะ หรือว่าเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายนะคะ บางคนเป็นเขาเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นะคะโรคที่เคยเป็นนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาเกิดขึ้นอีกนะคะนะโรคเก่าๆที่คุณเคยเป็นมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้อีกเพราะฉะนั้นหันมาดูแลในเรื่องของสุขลักษณะอาหารการกินสุขภาพร่างกายนะคะดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆดื่มน้ำที่สะอาดด้วยนะอย่าอั้นฉี่นะคะเพราะว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะฉี่กระปิบกระปอยอะไรพวกนี้นะคะอาจจะเป็นนิ่วก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นหันมาดูแล สุขภาพภายในร่างกายตัวเองนิดนึงนะคะอุบัติเหตุร้ายแรงมีไหมนะคะหมอฟ้ามองว่าอุบัติเหตุเขาสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคะยังไงชาววันศุกร์จะเดินทางไปไหนตรวจเช็คสภาพรถให้ดีก่อนก็แล้วกันจะได้ไม่ไปเกิดความหงุดหงิดใจนะคะระหว่างทางเนาะถ้ารถมีปัญหานะคะหมอฟ้ามองว่าจะเป็นช่วง ข้างหน้าน่ะนะพวกหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะคะตรวจเช็คสภาพรถก่อนการเดินทางด้วยนะคะ อุบัติเหตุนะคะเจ็ดดาบกับ Tower เนี่ยนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกขานะคะช่วงเอวลงไปเนาะช่วงขาเข่านะคะลื่นได้นะคะลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงฟกช้ำดำเขียวนะคะฟืนไฟก็ต้องระมัดระวังนะคะพวกของร้อนๆนะคะก็ต้องดูให้ดีน้ำร้อนนะคะ น้ำมันกระเด็นใส่อะไรพวกนี้นะคะก็เรียกว่าต้องระมัดระวังด้วยในเดือนนี้ชาววันศุกร์ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะดูเหมือนมีในเรื่องของคำว่าการติดสินบนเห็นไหม Judgment Tower นะคะแล้วก็เจ็ดดาบนะคะบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้ถ้ายังไม่ได้ไปแก้ก็รีบไปแก้เสียนะคะหรือบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปบนบานก็ได้นะบางคนไปบนบานขอลูกไปไหว้พระขอพรนะคะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้มีลูกอะไรแบบนี้นะคะหรือขอในเรื่องของความรักนะคะก็อย่าลืมไปแก้กันเนาะบางคนบอกว่าเพิ่งจะไปขอนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้ก็รอฟังผลนิดนึงนะคะ ชาววันศุกร์ถ้าจะทำบุญนะคะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นะคะหรือ ข้าวของอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะเรียกว่าบริจาคให้กับคนที่เขายากไร้ที่เขาประสบปัญหาที่เขาขาดแคลนนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์ตำแหน่งบ้านเนี่ยมันมีตำแหน่งที่เสียนะ Tower ถ้าใครที่มีงานนะคะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะอะไรดีแล้วเนาะตำแหน่งบ้าน Tower นะคะแนะนำว่าให้แก้เคล็ดโดยการจัดบ้านใหม่ นะคะ จัดบ้านนะคะนะจัดบ้านย้ายตรงนั้นไว้มุมนี้หรือว่าจัดระเบียบบ้านใหม่นะคะ อะไรที่มันดูสะสมนานๆนะคะ ก็เรียกว่าเคลียร์จัดการทิ้งไปบ้างนะคะ อะไรที่มันไม่ได้ใช้แล้วนะ เพราะ Tower เนี่ยบางทีชาววันศุกร์ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสะสมเหมือนกันนะ สะสมนู่นสะสมนี่นะคะนะเรียกว่าเต็มไปหมดเลยทีเดียวทำให้มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรกนะคะ ในเดือนนี้ก็เรียกว่าเป็นเดือนที่คุณต้องลุกขึ้นมาเคลียร์นะคะ ในเรื่องของส่วนของบ้านด้วยนะ ยิ่งถ้าเป็นตู้เย็นเนี่ยหมอฟ้ามองว่าชาววันศุกร์นะ บางทีนะคะ ตู้เย็นเนี่ยของกินเยอะเลยทีเดียวนะคะ กินไม่ทันก็มีนะ เน่าก็มีเสียก็มีเป็นไหมคะชาววันศุกร์นะ เรียกว่าต้องจัดระเบียบตู้เย็นแล้วล่ะนะ ต้องไปดูต้องไปจัดการแล้วนะคะ ต้องไปเคลียร์มันบ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าอะไรชาววันศุกร์บางทีนะคะ กินทานไม่หมดแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังเอาออกมาทานใหม่ มันก็เลยทำให้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องร่วงท้องเสียปวดท้องได้นะคะ ถึงได้บอกว่าเน้นในเรื่องของคำว่าสุขลักษณะความสะอาดนะคะ อาหารการกิน ตำแหน่งห้องนอนนะคะ เอาที่นอน เอาหมอนนะคะนะออกมาตากแดดบ้าง ทำความสะอาดบ้างนะคะ ฝุ่นนะคะ บางคนแพ้ฝุ่นแพ้ละอองอะไรพวกนี้นะคะ เปิดห้องนอนเปิดบ้านนะคะ ให้มีแสงสว่างเข้านะคะ มีลมถ่ายเทได้สะดวก อันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับพวกฮวงจุ้ยด้วยนะ เพราะว่าลมเนี่ยนะคะเป็นพลังงานธรรมชาติ มันจะเข้าไป เคลียร์นะคะ พลังงานที่ไม่ดีภายในบ้านออกไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันไหนอยู่บ้านเนาะ สัปดาห์ไหนอยู่บ้านก็เปิดบ้านนะคะนะ ให้ลมได้เข้ามาถ่ายเทนะคะ ภายในบ้าน แล้วก็อย่าลืมเก็บบ้านจัดบ้านใหม่ด้วยนะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดนะคะ เสริมดวงนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ แล้วก็เสริมดวงคนในบ้านด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข4มีเลข1มีเลข2มีเลข0นะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ